ชื่ออาชิ มุมีน่ารัก ลีลาจัดหนัก ฉันรักเสียงเพลง
ผมชื่อโลตัส น้องรักคือบิ๊กซี ผมเป็นคนดี มีเพื่อนมากมาย
ผมชื่อวายุ ทั้งดุและเก่ง อ่านกลอนร้องเพลง ไม่เกรงผู้ใด
ชื่อมาแชร์แลนตัวเล็ก ชอบกินสเต็ก ตัวเล็กกินจุ
ผมชื่อโน้ตบุ๊ก ชอบสนุกและเรียน ผมชอบอ่านเขียน มาเรียนทุกวัน
ผมคือกัปตัน สีสันของห้องคุณครูชอบมอง ผมจ้องแต่คุย
ผมคือชื่อฉัน มาสายทุกวัน ผมชอบสบาย สไตล์ชิลๆ
คือน้องฟ้า หน้าคมผิวเข้ม นิสัยโดดเด่น ชอบเล่นกับทุกคน
พลอยคือชื่อฉัน ชอบรู้ชอบเรียน ขยันหมั่นเพียร ชอบเรียนกีฬา
มันคือน้องปลา หน้าตาน่ารัก เพื่อนชอบมาทัก เวลาพักเล่น
คือแมงปอ บินลอดสายลม ใครๆก็ชม หนูเป็นเด็กดี